คุณยายขยันมากเลย รดน้ำต้นไม้ ไม่ใช่รดน้ำผัก ปลูกผัก ขยันจริงๆ
ដីត្រួយ
ปลูก
នេះដីខ្នែងពុំដើមធំว่านี่น้องปันน้องเคลียเฮ้ย
ต้นสวย คุณยายจะ
รถไป
ตักดินไปปลูก
เกิดไปกินใบ
ใบโหระพา
มัน
ครับ
มันก็กินเดิมอยู่เว้ย
อันนั้นมันเป็นมันมีแต่ใบมะขาม คุณยายทำอะไร
ลูกใบกะเพรา
คุณ
ยายคุณยายทำอะไร
ยายมาขุดดินจะปลูกใบกะเพรา
อันนี้ ขุดดินน่ะดิน
นี่เห็นไหมกะเพราแม่ถอนมาให้คุณยายปลูก
คุณยาย ปลูกใบกะเพราให้โตใช่ไหม
ใช่
เย้ไอ้โชคไอ้โชคแอบไอ้โชคแอบไอ้โชคมันแอบ
ได้ยายรีบอ่ะยายเลย
ใจเย็นๆหลบหลบหลบเข้าก่อนหลบเข้าก่อน
ได้เยอะกับข้าวเด็กเที่ยงนะ
ยายปลูกยายจะหาดินมาปลูก กะเพรา
ใจเย็นๆใจเย็น
มันต้องใส่ดินเยอะหรอมั้งแม่
นะ
ใส่ดินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวโดนเขากัดเข้าใจไหมเข้าใจไหมฮะ ฮะเดี๋ยวโดนเขาจัด
มายกลงมา อันนี้
พี่ปันหยิบกะเพราให้ยายหน่อย
กะเพราให้ยายคอยอัน
ใจเย็นๆไอ้โชค
คอยใส่
อ้าวยายมาจากไหนอะคุณแม่
เนี่ยหยิบกะเพราให้ยายหน่อย
มีเมียนแต่สละเชอ
เอาคุณยาย
ได้ไปข้าวสรับของ
โชคกลัวอะไร
กลัวหมา
หมามันไม่มากัดหรอก
ฮะคุณยายมาจากไหนอะหนูขอเล่นได้ไหม
แม่
ยายจะเอาขุดเอ้ยระวัง เปื้อนมือนะลูก
ตั้งแต่กระทางมุ้ยกันเลย
ปลูกสองกระถางเลยสองต้น พี่ปานเอาเสียมให้ยายแล้ว
น่าเสียมยายมาจากไหนอะ
เอาเสียมให้ยายก่อนลูก พี่ปันครับ
เดี๋ยวหนูจะเล่นอันนี้แม่หนึ่ง อันนี้แม่สี่
มีคนช่วยเล่นยายกำลังปลูก
นี่ได้แล้ว
ใบโหระพา
นี่ใบกะเพรา
โอ้ใบกะเพรา พูดผิดพูดผิด
อย่าลืมรดน้ำให้ชื้นด้วย
ยายกำลังปลูก เพราะยายปลูกต้นอะไรก็ขึ้น ยายมือเขาเรียกว่าอะไรนะมือเบา
เอา
นี่
มือร้อนมือเย็นเขาเรียกมือเย็น
เดี๋ยวแนะ นี่เดี๋ยวแนะนำต้นนี้หนูปลูกเอง
นายเอากระถางมาอันนึงอีก นู่นอยากกระถางทมนู่นอ่ะ
อ้าว นี่กระถางแตกเนี่ย
นี่คุณแม่นี่
เออนู่น
รีวิวแตงแม่สายรีวิว
ไม่ใช่เนี่ย
โอ้อานุเม่นเนี่ยเม่นดำเสดยเฮ้ยตีนู่น
แตงกวา
จ้าบอกนี่ไง นี่เอานี่ไป
คุณแม่สายนี่แตงกวารีวิวแตงกวาด้วย
ครับ แตงกวา
แตงกวา
แตงกวาเพิ่งขึ้น
ใช้เพิ่งขึ้นนิดหน่อย
ไหนขึ้นต้นเดียว
แค่คือต้นเดียว
พี่ปัน
อันนี้เท่ากันบ่
ปลูกสองต้นแต่ไม่ขึ้น
เท่ากันเท่ากันยายเท่ากัน ปลูกแตงคุณยาย
มาเอาอัน
เอาเสียมให้ยายแล้วเอาที่
มาเอาเสียมให้ยายหน่อย
เอาคุณยายครับ
นี่ของพี่ปัน
ยายจะ
พี่ปันเพิ่งจะ
อันนู้นปลูกโอ้ยเฮ้ยเป็นนักดอกเฮ้ยหนู
ปลูก ไม่ขึ้นปืนจะขึ้น
แตงกวา
แจ้งว่า
แตงกวาน้อยๆ
แตงกวาน้อยๆของพี่ปัน
ใช่แล้วมันก็จะกลายเป็นอันนี้ชอบกินถั่ว
เกี่ยวอะไรกับถั่วปลูกแตงกวาอยากกินถั่ว <laughs> ตรงนั้นแมวมันอึนะแม่
ใช่ ไหน
เอา <laughs> โชคหนีเลยโชคโดนเคาะ โชคมันชอบออกมาเล่นด้วย
หนูก็ขอเล่นหน่อยนะเสียงหนูชอบเล่น
เดี๋ยวให้ยายขุดเอาดินก่อนลูก ยายจะปลูกกะเพรา
เดี๋ยวหนูก็จะขุดไปถึงใต้มหาสมุทร พ่อหนูก็จะเอาข้าว
มหาสมุทรอะไร
อันนี้เนี่ยจะสลับเธอด้วย
มีแต่ใบมะขาม ระวังล้ม นี่บานระวังล้มนะลูก
ก็นั่งได้ปกติอะ
โชคมานี่แล้ว โชค
ไอ้เจ้ามันมองอะไรก็ไม่รู้ เมเล็กกลุ่ม หนูเป็นกุมารไลเมตา ไอ้จุมาไลเมตา
พี่บอลร้องเพลงอะไร
เดี๋ยว คุณป้ากักมาเล่นบอลกันมาเล่นบอลกัน
ตีแบตแล้ว พ่อมาตีแบต
ฮะเล่นบอล
เอาเล่นบอลเหรอ ไม่ตีแบตใช่ไหม อย่าเล่นของคุณยาย
แป๊บนึงหนูก็จะทำให้มันนิ่มๆหน่อย เดี๋ยวนะที่เป็นปุ๋ย
ใบกะเพราดำดอกได้เลยยังเที่ย
หอยมันเยอะต้องปลูกในกระถาง
เดี๋ยวนะ แม่ไปเอามาจากไหน
แม่ไปเอามาจากที่ทำงานแต่มันขึ้นมา มันมีเบี้ยขึ้นมา แม่ก็เลยถอนมา
เบี้ยอะไรเหรอ
เนี่ยเขาเรียก เบี้ยต้นกะเพรา
ไหนอะ
นี่ไง มันเป็น แต่ว่ามันใหญ่แล้ว มันใหญ่ขึ้นนิดนึง
เบี้ยอะไรเหรอ
เบี้ยต้นกะเพรา
เขาเบี้ยต้นกะเพราเขาเรียกว่าอะไร เบี้ยต้นกะเพราเขาเรียกว่าอะไร
ก็กะเพรานั่นแหละ กะเพรามันต้นมันใหญ่แล้ว
มันใหญ่แล้วแล้วมันก็จะใหญ่อีกไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
จนกว่ามันจะถึงต้นไม้ตัวนี้ใช่ไหมแม่
มันไม่สูงขนาดนั้นหรอก
หรือว่าตรงนี้ครึ่ง
พอแล้วยายไม่ต้องใส่เยอะหรอกมั้ง แล้วก็ปลูกอีกโอ้
มาคุณพ่อมา
ให้ มาไปเตะ นี่จะปลูกกะเพรา2กระถาง
វាមានឌិនតែជាតាស្លឹកឈើដែលជាដីផង
กิน มะขามมันอ่อนหรือว่าแก่แล้ว ถ้าแก่ยังไม่ต้องเก็บ รอให้มันใกล้สุกแล้วค่อยเก็บ ปลูกผักกิน ปลูกผักกินเอง ดู พี่ปันปลูก กวางตุ้งด้วย เดี๋ยวจะมารีวิวกวางตุ้งของพี่ปันกับแตงกวา ยุงเยอะมาก ยุงกัดแม่ไหม ยุงกัดไหม ปลูกเสร็จแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
นี่อันนี้แน่
เอาที่
ดำสะได้เวเริ่มโล
กวางตุ้ง ปลูก อันนี้เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งที่คุณแม่ปลูก กำลังขึ้นมาแล้วผักบุ้ง เขียวๆ
វា ខ្ញុំ
อันนี้
ណែយក
กะเพรา
ដីមក ដាំទៅទៀត
คุณยายชอบปลูก คุณยายมือเย็นเขาเรียกว่าคนมือเย็นปลูกอะไรก็ขึ้น อ่ะคุณยาย
ตอนนี้ได้ดำเลย โดยไฟវានឹង
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์
ដក ទៅដែរ។
กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คุณยายหันมายิ้มหน่อย ฝากกดติดตามคุณยายด้วยนะคะ